และนี่คือ costume ทั้งหมดของ Paladin ครับ costume แรกมาเป็นแนว rookie นะฮะ costume ที่สองเป็นอย่างนี้ครับ นักรบอัศวิน พอไปดู costume ที่สามนะฮะมาดูตรงนี้ดีกว่านะครับอ่ะนี่ก็จะออกแนวแบบราชาหน่อยนะฮะ หรือว่าทหารรักษาราชาก็ไม่รู้นะฮะเซต Diablo สอง ต่อไปไปดูตรงนี้ฮะ นี่ฮะ สวยงามมากนะฮะ มีแสงสีขาว แต่ที่ผมชอบที่สุดคือตัวนี้ครับ นี่ฮะ อือหือ สุดยอดฮะ ราคาที่ผมให้ดูเนี่ย มันมีเจ้าสองตัวเนี้ยนะครับ ที่ราคาโดดมาพันห้าอันนี้พันหก ไอตัวเนี้ยแพงกว่านะครับพันหกหมายถึงว่าพันหก cash นะครับ ซึ่งอัตราการเติมเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ แล้วก็จะมีตัวที่ชอบอีกตัวหนึ่งก็เป็นของ Battle Pass นะครับ ต้องทำ Battle Pass ให้ถึงเลเวล สี่สิบ นะครับ ก็ถ้าเข้าไปดูจะเป็นแบบนี้ฮะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใส่พร้อมกันยังไง แต่ว่าเดี๋ยวใส่ให้ดูทีละอย่างแล้วกัน ถ้าเป็นในส่วนของอาวุธและโล่ มันจะเป็นแบบนี้ครับ ไม่รวมชุด อันนี้คือชุดที่ผมใส่อยู่แล้วนะครับ โล่กับอาวุธนี่ฮะ แต่ถ้าเราใส่ชุดล่ะนะครับ เป็นอย่างนี้ครับ ก็อารมณ์ประมาณมุดอยู่ในท่อแสงสีฟ้านะฮะ ประมาณนี้ครับ costume Paladin ชอบไหมฮะ ก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Diablo Immortal นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เซิร์ฟอเมริกานะครับ อยู่กับผม ZixmaOne ครับ ต้องบอกว่าอาชีพ Paladin ในฝันของเพื่อนๆนะครับ เขาก็จะมีลักษณะเหมือนเป็นตัวแทงที่ดีใช่ไหมฮะ แต่ว่าในเกม Diablo Immortal นะฮะ Paladin ที่เรากำลังหยิบมารีวิวในเรื่องของสกิลพื้นฐานวันนี้นะครับ นอกจากเขาจะถึกแล้วเขายังมีสกิลโจมตีที่ค่อนข้างรุนแรงและน่ากลัวในการ พี วี พี ด้วยซ้ำนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเอาให้ดูเป็นสกิลสกิลเลยนะครับว่าเขามีสกิลอะไรบ้าง แต่ว่าเหมือนเดิมนะครับ เราไม่ได้รีวิวในส่วนของไอเทม Legendary หรือว่าไอเทมในตำนานนะครับ เพราะฉะนั้นในสกิลที่เราใช้ให้ดูวันนี้คือสกิลพื้นฐานนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากดูอาชีพอื่นๆ คลิกที่มุมขวาบนนะครับ วันนี้เราทำในส่วนของ Paladin ละกันนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูนะครับ ให้เพื่อนๆดูตรงนี้นิดนึงนะฮะ ก็ขอแนะนำร้านเติมเงิน PowerPay นะครับ เติมเงินถูกกว่าเติมเองนะครับ ปลอดภัยน่าเชื่อถือ เปิดบริการมานานกว่า ห้า ปีแล้วนะครับ ก็สามารถทักไปเติมเงินในส่วนของ PowerPay ได้นะครับ เติมเงินถูกกว่าเติมเองแน่นอน อันนี้เป็นราคาแพ็กเกจในส่วนของ Server Global นะครับ หรือว่าโซนอเมริกานั่นเองนะครับ อ่า มาเริ่มจากสกิลพื้นฐานอันแรกก่อนดีกว่านะครับผม สกิลพื้นฐานอันแรกตรงนี้นะฮะ เป็นการโจมตีพื้นฐานที่เป็นการฟันธรรมดานะครับ สกิล Punish นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวผมจะตีให้ดูแล้วกันนะฮะ แล้วก็เป็น Ultimate Skill ตรงนี้นะครับผม นี่ฮะ ถ้าเพื่อนๆเล่นมาถึง ห้าสิบ นะครับ สกิลพื้นฐาน Punish เนี่ยเขาจะมีเอฟเฟกต์พิเศษด้วยนะ passive ของสกิลเขาก็จะเป็นแบบว่า เขาบอกว่าในการโจมตีธรรมดานะฮะ อย่างนี้นะฮะ มีโอกาสที่จะติดสถานะบล็อกนะครับ หมายถึงว่าเราอ่ะจะมีสถานะบล็อกนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจำนวน สอง วินาทีด้วยกันนะฮะ นี่ตีไป นี่เห็นไหมฮะ แล้วก็จะมีรูปดาบขึ้นซ้ายบนเห็นไหมครับ อันนี้คือโอกาสการบล็อกของผมอ่ะจะเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สอง วินาทีนะครับ ที่เห็นหายไปอะไรเห็นไหม ยิ่งเราตีถี่ๆมันก็ขึ้นรัวๆเลย ตีครั้งหนึ่งก็ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเห็นไหมฮะ อ่า ถ้าเราตีถี่ๆนะฮะ ก็มีโอกาสบล็อก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย อันนี้เลยกลายเป็นแนวหน้าแทงบอสเลยนะฮะ Paladin นะครับ เดี๋ยวผมขอเก็บเกจทำ Ultimate Skill แป๊บนึงนะอ่า เพื่อนๆครับ แล้วเมื่อตีจนเกจเต็มแล้วเราจะเห็นสัญลักษณ์ตัว R ตรงนี้นะฮะ ก็คือเป็น Ultimate Skill นะครับ ถ้าเราเก็บเกจสีน้ำตาลตรงนี้เต็มนะครับ Ultimate Skill ของการโจมตีพื้นฐาน Punish ตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูเลย เขาบอกว่าเจ้าตัวนี้จะเป็น buff ให้เรา สิบสอง วินาทีนะครับ แล้วก็จะเพิ่มความแรงในการโจมตี แล้วก็โอกาสบล็อกเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของพลังชีวิตของผมนั่นเองนะครับ เป็นเวลา สาม วินาที อันนี้โอกาสบล็อกนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู เอาง่ายๆคือ buff ตัว Ultimate Skill เนี่ย คือการเพิ่มพลังโจมตีและการบล็อกเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวกดเลยนะ เดี๋ยวหา monster นี่ฮะ กดปึ้ง อย่างนี้นะฮะ อ่า นอกจากเราจะตีแรงขึ้นนะครับ เราจะมีโอกาสบล็อกเพิ่มขึ้นตรงนี้นะฮะ นะครับ บล็อกเพิ่มขึ้น อ่า ก็เป็น buff ให้เราแทงบอสได้ในระดับหนึ่ง แล้วก็สามารถตีแรงได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสกิลพื้นฐานอันที่สองดีกว่านะฮะ สกิลที่สองนะครับ เป็นการโจมตีพื้นฐานนะฮะ Sacred Fire นะครับ ผมก็จะติดตั้งตรงนี้นะฮะ อ่า อย่างนี้นะฮะ เขาบอกว่าสกิลเนี้ยนะครับ จะทำให้อาวุธเป็นเปลวไฟนะครับ สร้างความเสียหายเท่านี้ เท่านี้ เท่านี้นะครับ แก่ศัตรู และกระจายความเสียหาย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อศัตรูที่เราตีอยู่ข้างหน้านะครับ เป็นอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะตีธรรมดาให้ดูนะครับ ยิ่งเราเล่นไปเรื่อยๆ สกิลของตัวที่ผมบอกมันก็จะ rank up ไปเรื่อยๆ แล้ว damage มันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเลเวลห้าสิบก็จะตีประมาณผมเลยนะ นี่ผมใส่ของแบบพื้นฐานเลยนะ นี่ฮะ ต้องให้มันอยู่ใกล้ๆกันนะฮะ นี่เห็นไหมครับ มันจะกระจาย damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ไปโดนตัวอื่นด้วย แต่ว่าต้องให้แบบเขาอยู่ใกล้ๆกัน ไอ้สกิลตัวเนี้ยมันก็จะเหมาะนะครับกับการทำ damage กระจายนั่นเองนะครับ แต่ว่าไม่เหมาะกับการเอามาแทงบอสนะ อ่า ไม่เหมาะกับการแทงบอส เพราะว่าจากสกิลตัวแรกที่เป็นพื้นฐานการโจมตีอ่ะนะครับ เขาไม่ได้กระจาย damage แต่ว่าเขามีโอกาสบล็อกเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ตัวเนี้ยไม่นะฮะ ดูที่สังเกตที่ buff นะครับ อ่า แต่จะเป็นการกระจาย damage นะฮะ ทำให้แบบจบมอนกลุ่มใหญ่ๆได้เร็วขึ้นอะไรเงี้ย หรือพูดง่ายๆคือ Paladin สาย damage นั่นเองนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวผมจะขอเก็บเกจแล้วดู Ultimate Skill ของท่าโจมตีพื้นฐานอันนี้นะครับ อ่า แล้วตอนนี้นะครับผมก็มี Ultimate Skill เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเขาบอกว่าไอ้ skill ตัวนี้จะเสริมประสิทธิภาพให้กับ Scarlet Fire ก็คือการโจมตีธรรมดาที่เป็นพื้นฐานที่ผมหยิบมาตรงเนี้ยนะครับผมเป็นเวลา สิบสอง วินาทีนะครับ จะเพิ่มความเสียหายนะครับตามเลเวลของ skill ที่เราอัพได้เลยนะครับ แล้วเวลาถ้าสมมุติว่าเราสังหาร monster ได้นะครับ มันจะเพิ่มความเสียหายการโจมตีพื้นฐานที่เป็น Scarlet Fire อีกนะครับ ตัวละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ถ้าสมมติเราสังหารได้แต่ละตัวนะ เป็นเวลาจำนวน สองร้อยสี่สิบ วินาทีนะครับ ซ้อนได้สูงสุด สิบ ครั้ง หมายความว่าถ้าสมมติเราฆ่า monster ตายนะครับ เราจะ stack หนึ่งเปอร์เซ็นต์ได้สูงสุด สิบ ครั้ง ก็คือโจมตีเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ในการใช้ Scarlet Fire ตัวนี้นะครับผม และยังได้โล่นะครับในการดูดซับความเสียหายด้วย ก็สามารถแบบมีแท้งเล็กๆนะครับ ดูดซับความเสียหาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นจำนวน สาม วินาที อ่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลง เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูเลยแล้วกันนะครับ อ่ะ monster ก่อนนะฮะ มันก็จะเพิ่ม damage มหาศาลอยู่นะ แล้วก็จะดูเท่ด้วยนะครับ ก็ยิ่งตีมอนยิ่ง stack ความแรงเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ สิบ ตัว ฆ่ามอนให้ตาย สิบ ตัว นี่ฮะ เดี๋ยวเราจะมากดกันตรงนี้นะ กด skill สิบสอง วินาทีนะ ปึ้ง นี่ฮะ ultimate ก็จะแบบโจมตีวงกว้างเลยนะ เท่ๆเลยนะครับ แล้วก็เห็นไหมครับ จะ stack monster ไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมที่เป็นตัวเลขตรงนี้ครับ อ่า stack มากสูงสุด สิบ นะครับ ก็ skill ตัวนี้จะอยู่ได้แค่ สิบสอง วิอ่ะหมดแล้วเห็นไหมฮะ อ่า ก็มีเวลาแค่ สิบสอง วินะครับ คือ skill ตัวนี้ก็น่าจะเป็นทางสาย damage ของ Paladin นะครับ น่าจะเล่นตัวเป็น damage มากกว่าการแทงนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ skill พื้นฐานที่สอง Scarlet Fire ต่อไปดู skill ที่ สาม กันครับ ชื่อ skill Condemn ตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวผมก็จะเอามาติดตั้งตรงนี้เลยนะครับ เขาบอกว่า skill นี้จะเป็นการสร้างระเบิดนะครับ แล้วก็จะมี damage ตามเลเวลของ skill เลยนะครับ จะโดน monster ที่อยู่ใกล้เคียงทั้งหมดนะครับ แล้วยิ่งเราชาร์จเจ้า skill นี้เป็นวงกว้างเท่าไหร่ก็จะยิ่งโดนแรงเท่านั้น แล้วก็โดนเป็นวงกว้างด้วย เดี๋ยวผมจะกด skill ให้ดูนะฮะ มันจะเป็นทำนองนี้ นี่นะฮะ แล้วก็วงกว้างสุด แล้วก็ตึ้มระเบิดเองเลยนะครับ หรือว่าเราจะสามารถแบบกดแล้วกดย้ำอีกทีเพื่อระเบิดเลยก็ได้นะครับ เป็นวงเล็กๆแบบนี้นะครับ ปึ้งอย่างนี้เลยก็ได้ แต่ว่า damage มันก็จะน้อยไปตามระยะเวลาในการร่ายนะครับ เดี๋ยวผมจะไประเบิดมอนให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะฮะ อ่า เจอมอนแล้วครับ วิ่งมาระเบิดตึ้งนี่ฮะ สองพัน ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะลองแบบปล่อยให้เขาระเบิดเองนะ กดค้างไว้ครั้งหนึ่งแล้วให้เขาระเบิดเองนะครับ ปึ๊บ นี่นะฮะ บึ้ง สองพันสามร้อย นี่ฮะ มันจะแรงขึ้นตามการร่ายนะครับ ยิ่งร่ายนานยิ่งแรงนะครับ ประมาณนี้นะฮะ skill แรก ต่อไปไปดู skill ที่สองกันครับ skill ที่สองนะครับ Consecration ตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวผมติดตั้งเลย ป้างเขาให้นะครับ ก็ skill เนี่ยครับเขาจะสร้างเขตแดนศักดิ์สิทธิ์นะครับทำ damage ให้กับศัตรูที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ skill เวลากดไปจะเป็นแบบนี้ บึ้ง อย่างนี้นะฮะ แล้วก็ monster ที่มาเหยียบแถวเนี้ยก็จะโดน skill ไปด้วยนะครับ แล้วก็จะทำให้เลือดของเขาลดไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะกดในโดมปลาไหลให้ดูนะครับ พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ ปึ้ง อย่างนี้นะฮะ นี่เขาก็จะโดน burn ไปเรื่อยๆแบบนี้ฮะ ประมาณนี้ครับกับสกิลตัวนี้นะครับ เดี๋ยวไปต่อที่สกิลถัดไปเลยดีกว่าครับ ต่อไปนะครับสกิลขี่ม้านั่นเองนะครับสกิล Doll and Quarter นะครับผมผมจะเอามาวางไว้ตรงนี้ นะครับอ่าเดี๋ยวผมก็จะใช้ให้ดูนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าสกิลนี้เนี่ยสามารถแบบทำให้เราวิ่งเร็วระหว่างทางที่เราไปหา quest ได้ด้วยนะอ่ากด quest แล้วก็เดินไปเรื่อยๆได้นะครับเขาบอกว่าสกิลขี่ม้าเนี่ยนะครับ ก็จะขึ้นม้านะครับเป็นเวลา ห้า วินาทีนะครับ แล้วก็จะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่แล้วก็การโจมตีด้วยนะครับ แล้วก็สามารถดึงมอนได้ด้วย ดึงมอนได้ หก ตัวนั่นเองครับ ดึงไปดึงมาจนกว่าม้าเราจะหมดอะนะครับ ตอนมอนที่โดนดึงอะไม่สามารถโจมตีเราได้นะ แต่ว่าถ้าเป็นมอนบอสเลย unique อย่างเงี้ยครับ เราไม่สามารถดึงเขาได้นะครับ แล้วแต่ว่า damage เนี่ยเราจะลดลงด้วยนะอ่าเราตีเร็วแต่ว่าแลกกับการตีเบาลงนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูนะฮะก่อนอื่นเดี๋ยวผมกดม้าลากให้ดูก่อนเลยนะครับ โซ่สูงสุดได้ หก อันนะครับ อย่างนี้ นี่นะครับ แล้วตัวที่ถูกเราลากอ่ะเขาจะทำอะไรไม่ได้เลย เราก็ได้แต่ตีนะครับ เราก็สามารถหันกลับไปตีได้นะครับ สกิลเนี้ยนะครับอาจจะมี Legendary Support ทำให้แบบขี่ม้าได้นานขึ้นนะครับ ก็วิ่งลากเยอะกันเลยทีเดียวนะครับ อย่าลืมนะฮะ เวลาเราลงมาแล้วตีธรรมดาเนี่ยนะครับ ก็ damage ของเราอ่ะก็จะประมาณพันบวกๆใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหมแต่พอเวลาเราขึ้นม้านะครับ ก็ตีปุ๊บห้าร้อยเห็นไหมแต่ว่ามันจะเร็วขึ้นนะครับ มันจะเร็วขึ้นอย่างมากนะฮะแต่ว่าที่สำคัญเลยเราสามารถลากมอนพวกนี้ได้มากสุด หก ตัวนั่นเองครับ ต่อไปไปสกิลถัดไปกันนะ สกิลถัดไปนะครับ Falling Toss นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะมาติดตั้งตรงนี้นะ สกิลตัวนี้นะครับจะสามารถอ่าประมาณว่าแทงดาบศักดิ์สิทธิ์ลงพื้นนะครับ สร้างความเสียหายตามระดับของเลเวลสกิลนะครับ แล้วก็มีเวลา ห้า วิสามารถกดซ้ำได้อีกครั้ง เราจะไปวาร์ปไปตรงตำแหน่งที่มีดาบปักอยู่นะครับ แล้วก็จะทำ damage ได้อีกฮิตหนึ่งเลยนะครับ ความแรงก็ตามระดับของสกิลนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูก่อนที่จะไปตีมอนนะ ก็อย่างเงี้ยฮะ เราสามารถเลือกได้ เสร็จแล้วปักตรงนี้มีเวลา ห้า วินะครับ อ่า พอถ้ามันหมดอย่างเงี้ย แล้วถ้าเราไม่กดนะครับ ตัวเราจะไม่ไปไหน แต่ว่าถ้าเรากดภายใน ห้า วิ เดี๋ยวมันจะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้คือฮิตที่หนึ่งนะ เราเลือกได้นะ กดค้างนะครับ ยิงไป ตึ้งนะครับ แล้วก็ใน ห้า วิ อันนี้หนึ่ง damage แล้วนะ พุ่งเข้าไป ปึ้ง อันนี้คือ damage ที่สอง อ่า ผมโคตรชอบเลยสกิลตัวนี้ เดี๋ยวผมจะตี สอง ตัวนี้ให้ดูนะฮะ damage แรกไป ตึ้ง วิ่งเล่น วิ่งเล่น วิ่งเล่นได้ อ่า ยังไม่ถึง ห้า วิ กดอีกครั้ง ปึ้ง นะฮะ lag lag นะครับ <laughs> เอาใหม่นะฮะ เดี๋ยวผมจะตีให้ดูอีกทีนะครับตะกี้ lag นะครับ หา monster ก่อนนะฮะ อ่า วาง ตึ้ง วิ่งเล่น วิ่งเล่น ใส่ตึ้ง นี่กลับมาที่เดิมมี damage ด้วย เห็นไหมฮะ อาจจะเห็นว่ามันเบาๆนะครับ ตอนนี้ผมถอดของดีๆออกไปนะ เพื่อที่จะรีวิวจัดเต็มให้ดูนะครับ ว่าสกิลอ่ะมันมีรูปร่างประมาณยังไง เดี๋ยวไปยิง monster แล้วครั้งเดียวแล้วมอนตายอีกอ่ะ เดี๋ยวก็ไม่ได้ทดสอบอะไรเงี้ยฮะ ไปสกิลถัดไปดีกว่านะฮะ สกิลถัดไปครับ Holy Banner ผมจะมาติดตั้งตรงดาบนี่เลยนะ สกิลตัวนี้จะเป็นการปักธงไว้นะครับ แล้วก็จะมีเวลา สิบเอ็ด วินาทีเพิ่มโอกาส critical ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าตีคริโดนทุกดอกว่างั้นเถอะนะครับ แต่ว่าจะลดความเสียหายจากการโจมตี critical ประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากเราโจมตีติดครินะครับ ตีธรรมดา หนึ่งพัน ตีติดคริ สองพัน ลดไป สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันหกร้อย อะไรอย่างเงี้ยครับ คริเราจะเบาลงแต่ว่าคริทุกดอกนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้สกิลตัวนี้ให้ดูนะครับ มันไม่ใช่แค่เป็นการโจมตีธรรมดาติดครินะ อ่ะ นี้ใช่ไหมวางปึ้ง นี่ฮะ ตีติดคริแล้วเห็นไหมครับ อาจจะมีคริส้มด้วย เป็นคริที่รุนแรงกว่าคริปกตินะ อ่ะ เห็นไหมครับ คริทุกดอกเลย แล้วตรงนี้มีเวลาอยู่ สิบเอ็ด วินาทีนะครับ ตามเลเวลของสกิลนะครับ แล้วก็แต่เราต้องป้องกันธงด้วยนะ ถ้าสมมติ monster มาตีธงเราธงเราก็จะหายไวกว่า สิบเอ็ด วินะครับ เขามีหลอดเลือดของเขานะครับ ตีธรรมดาไม่พอสามารถทำให้สกิลอื่นๆติดคริได้ด้วยครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ปึ้ง ผมจะไล่ตัวนี้นะฮะ ตี ปึ้ง เห็นไหมครับ คริ สามพัน เลยนะครับ ปึ้ง ทุกอย่างจะคริหมดเลยนะครับ ทุกอย่างที่มี damage ติดคริหมดเลยนะครับ ประมาณนี้ฮะ ของสกิลตัวนี้นะ เดี๋ยวไปรีวิวสกิลต่อไปดีกว่าครับ ต่อไปสกิลนี้นะครับ Judgment นะครับ ผมจะมาแทนที่ธงตรงนี้นะ อ่า นะครับ สกิลเนี้ยเขาจะยิงเป็นพื้นศักดิ์สิทธิ์นะครับ ไปด้านหน้าหรือว่าเราสามารถเลือกได้นะ แล้วเขาจะสร้างความเสียหายตามเลเวลของสกิลนะครับ แล้วก็จะ slow monster ที่โดนอ่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม วินาทีนะครับ แล้วสกิลเนี้ยจะมีการระเบิดด้วยนะครับ จะสร้าง damage ให้แก่ศัตรูที่อยู่ใกล้เคียงทั้งหมดนะครับ แล้วทำให้ศัตรูมึนด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูคร่าวๆก่อน มันจะสามารถเลือกได้แบบนี้นะ แล้วก็วางพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ลงไป ปึ้ง อย่างนี้ครับ แล้วเขาก็จะระเบิดแบบนี้ฮะ ถ้า monster โดนระเบิดก็จะติด stun นะครับ ก็เท่ากับว่ามี damage อยู่ สองฮิต เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ ติด slow และติด stun ด้วยนะครับ ถ้าหากว่าโดนระเบิดนะ ครั้งแรกจะโดน slow เอา monster อยู่นี่นะครับ วางไป ตึ้ง อันนี้ slow แล้ว แล้วระเบิดอีกทีเห็นไหมครับ ยืน stun ประมาณนี้ครับ สกิลตัวนี้ก็เป็น เอ โอ อี นะครับ ไปสกิลถัดไปนะครับ สกิลถัดไปนะครับ Scarlet Chain นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาวางไว้ตรงนี้นะฮะ เป็นการขว้างโซ่ออกไปสามารถลัดเป้าหมายได้สูงสุด แปด เป้าหมายนะครับ สร้างความเสียหายตามเลเวลของสกิลเลยนะครับ โซ่อ่ะจะทำการลัดศัตรูอยู่ สิบสอง วินาทีนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะฮะ ขว้างโล่ออกไปแบบนี้เขาก็จะลิงก์กันแล้วเขาก็จะเชื่อมคลึงไว้นะครับ เขาจะถูกคลึงไว้แบบนี้นะครับ ไม่สามารถตีเราได้นะครับ ก็ตัวเนี้ยจะ stun นะครับ เป็นเวลาทั้งหมดนะครับ สิบสอง วินาทีเลยนะครับ อย่างนี้เอาใหม่ ปึ้ง เชื่อมกันอย่างนี้เลยครับ แต่ถ้าสมมุติเราไปตีเนี่ยนะครับ เขาก็จะถูกปลดออกมาในกรณีที่คุณอยากวิ่งหนี คุณสามารถเชื่อมโซ่ตัวนี้ตรึง monster ไว้แล้วคุณก็วิ่งไปปั๊มเลือดก็ได้นะ อันนี้คือสกิลพื้นฐานนะครับ ผมเคยเอาสกิลตัวนี้ไปเชื่อม Legendary ด้วยนะครับ มันมีแบบว่าเราสามารถคลึงอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่า monster เดินได้นะ แต่ว่าเราตี monster มันจะแชร์ damage กันหมดเลย อันนี้โคตรดีเลย เอาไว้เดี๋ยวเรื่อง Legendary เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูอีกทีภายหลังนะครับ ไปสกิลถัดไปนะ ต่อไป Shield Charge ตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวผมก็เอามาวางตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผม เขาบอกว่าสกิลตัวนี้นะครับ Shield Charge เนี่ยเขาจะพุ่งไปข้างหน้านะครับ แล้วก็ ผลักศัตรูนะครับที่โดน skill ตัวนี้นะครับแล้วก็สร้างความเสียหายตาม damage ตามเลเวลของ skill เลยนะครับศัตรูที่ชนไปจะติดมึนงงเป็นเวลา สาม วินะครับ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับ เขาก็จะพุ่งไปเป็นเส้นตรงนะฮะ skill ตัวนี้ ปึ้งอย่างนี้ฮะ แล้วก็เหมือนแบบโดนไถไปด้วยนะครับอ่าโดนไถไปด้วยนะครับศัตรูจะงงสักพักหนึ่งฮะอ่าประมาณนี้ฮะไถออกไปด้านหน้าประมาณว่าป้องกันเพื่อนนะครับ เข้าถึงตัวเพื่อนใช่ไหมไถเลยฟึ่งอย่างนี้นะฮะไป skill ถัดไปดีกว่าครับ ต่อไป skill Shield Gray นะครับผมจะเอามาใส่แทนตัวที่เป็นโซ่ตรงนี้นะครับเขาบอกว่า skill ตัวนี้นะครับจะเปล่งแสงออกมาจากโล่นะครับ สร้างความเสียหาย damage ตามเลเวลของ skill นะครับทำให้ศัตรูทั้งหมดที่อยู่ข้างหน้าตาบอด สาม วินาทีนะครับ เปล่งแสงจากโล่ให้ดูนะฮะศัตรูตาบอดจะเป็นยังไงนะฮะปึ้งเนี่ยพอเขาตาบอดเขาก็จะเดินมั่วแบบนี้เลยครับ สาม วินาทีนะครับแล้ว skill นี้เป็น เอ โอ อี ด้วยนะครับโดนหมู่นะครับ ส่วนมากจะเป็น skill แนวแบบป้องกันเพื่อนหรือว่าใช้ skill ตัวนี้เพื่อถ่วงเวลานั่นเองนะครับ อย่างนี้ปึ้งนะอ่ะงงละ monster งงละเห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับทำให้ monster งง ต่อไปไปดู skill ถัดไปนะครับ skill ถัดไปนะครับชื่อว่า Spinning Shield นะครับเดี๋ยวผมติดตั้งไว้ตรงนี้นะเขาบอกว่า skill นี้จะขว้างโล่ออกไปสร้างความเสียหายตามความแรงของเลเวล skill นะครับเมื่อเราขว้างไปหนึ่งฮิตนะครับแล้วก็โล่ตัวนี้สามารถแบบมันเป็นคล้ายๆบูมเบอแรงครับกลับเข้ามาหาตัวเรานะครับทำให้มี damage สองฮิตถ้าเขาโดนทั้งไปทั้งกลับนะครับสูงสุดสามารถขว้างได้ สาม ครั้งเพราะว่าเห็นไหมฮะว่าโล่เนี่ยเห็นมันมีตัวเลขด้านบนเนี่ยนะครับถ้าเราขว้างไป สาม ครั้งนะครับมันก็จะขว้างโล่ไปทั้งหมด สาม ครั้งเลยทั้งไปทั้งกลับก็รวมเป็นหก damage นะครับก็มันมี cooldown ของมันนะเดี๋ยวผมจะกดให้ดูตอนที่ไม่มีมอนก่อนแล้วกันนะครับปิ้ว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 นี่ครับนี่อย่างนี้ฮะเออประมาณนี้เลยฮะก็ขว้างโล่ไปอย่างนี้ก็รัวๆไปเป็น เอ โอ อี นะครับเอาละฮะเดี๋ยวผมจะขว้างใส่ monster ให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ มันจะโดน damage สองครั้งเลยนะทั้งไปแล้วก็กลับนะฮะนี่นะปึ้ง damage ไป damage กลับเห็นไหมครับแต่ว่าระหว่างที่โล่มันกลับมาถ้าสมมติไปโดนหลังมอนเนี่ย monster จะวิ่งเข้าหาเราด้วยนะครับตามทิศทางของโล่นะครับเช่นอันนี้อยู่ไกลใช่ไหมว่าอย่างนี้ว่างโล่กลับมาปึ้งเห็นไหมมันเหมือนมันดึงมอนมาหาเราอะนะครับ skill ถัดไปนะครับ Sweep Attack นะครับผมก็ตั้งไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ skill ตัวนี้นะครับเราจะทำการชาร์จนะครับในส่วนของอาวุธของเราไม่ว่าจะเป็นดาบลูกตุ้มหรืออะไรก็ได้มันก็จะชาร์จได้หมดนะครับแต่ว่าให้เห็น action ในรูปแบบของลูกตุ้มนะครับแม้ว่าเราจะใส่อาวุธอะไรก็ตามนะครับแล้วก็มี damage หนึ่งฮิตยิ่งชาร์จนานยิ่งแรงนะครับแต่ว่าถ้าเราชาร์จเต็มนะครับมันจะผลักศัตรูออกไปด้านหน้านะครับอย่างนี้นะฮะ อ่า ชาร์จเต็มปุ๊บตี อย่างนี้นะครับ หรือว่าชาร์จไม่เต็มก็ตีก็ได้ แต่ยิ่งชาร์จสุดยิ่งแรงนะครับ เดี๋ยวผมจะตีใส่มอนให้ดูแบบชาร์จสุดๆแล้วกัน แต่ว่าระหว่างชาร์จเราเดินได้ด้วยนะ นี่ หมุนเป็นคาวบอยเลยนะฮะ แต่จะเห็นไปในรูปแบบของลูกตุ้มแม้ว่าเราจะใส่วุธอะไรก็ตามนะครับ ตีอย่างนี้ ปึ้งนะครับ มันก็จะผลักออกไปตามรัศมีของลูกตุ้มนั่นเองนะครับ แต่ว่าเนี่ยเราสามารถแบบกดแล้วก็ให้มันตีเลยก็ได้นะ แต่มันจะเบานะฮะ ปึ้งแล้วก็ไม่ผลักด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าทางที่ดีเอาร่ายเยอะๆแล้วกวาดมันดีกว่านะฮะ ไปไป skill ถัดไปดีกว่า น่าจะเป็น skill สุดท้ายแล้วครับ skill สุดท้ายนะครับ ชื่อว่า Conjuration of Light นะครับผมเป็นการ buff ตัวเองด้วยแสงนั่นเองนะครับผม skill นี้เราจะเรียก buff ใส่ตัวเองเป็นโล่ป้องกันนะครับ อยู่ได้สูงสุด สาม วินะครับ จะปกป้องตัวเราแล้วก็ปกป้องเพื่อนเราด้วยนะครับ มันคือ skill อมตะดีๆนั่นเอง สาม วินาทีเราจะไม่โดน damage เลย ไม่เชื่อใช่ไหมเดี๋ยวกดให้ดูฮะเตอร์อยู่นี่ใช่ไหมครับ นี่สกิดนิดนึง อ่านี่คือเราโดนตีอยู่นะ แล้วเรากดไปปึ้งนะฮะ มิด หรือว่ามันโดนดูดซับ damage นั่นเองนะครับสามวินาทีนะครับ เพื่อนๆก็จะสามารถหลบพ้นจากความตายได้นะครับสามวินาที อันนี้ไม่ใช่แค่ตัวเรานะ buff ให้เพื่อนๆด้วยนะครับผม skill สุดท้าย อันนี้ skill level ห้าสิบ เอาละครับ เป็นยังไงบ้างครับกับ skill ของเจ้า Paladin ตัวนี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงชอบและอาจจะรอเล่น skill ของ Paladin นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ทุก skill สามารถเปลี่ยนแปลงรูปแบบได้ตามไอเทม Legendary ซึ่งผมยังไม่ได้รีวิวไอเทมของ Legendary เพราะว่ามันจะต้องไปตามหาไอเทมนะครับ ถ้าอ่านแบบปากเปล่าอย่างเงี้ยมันก็ทำได้อยู่แหละ แต่ว่ามันจะมองไม่เห็นว่า skill มันออกรูปแบบหรือลักษณะยังไง เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเดี๋ยวค่อยทำคลิปวิดีโอถัดๆไปละกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีตัวไหนอยากให้รีวิวก็สามารถส่ง ไอ ดี มาได้ในส่วนของ Global นะครับ แล้วก็อยากให้รีวิวในส่วนของ Combo skill อะไรติดต่อมาทางเพจได้เลยนะครับ ก็จะขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ คิดเห็นยังไงกับ Paladin ใน Diablo Immortal อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยนะครับ กดไลค์คือกำลังใจแล้วคลิปต่อไปจะมาไวสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ เติมเงินที่ร้าน PowerPay นะ ถูกกว่าเติมเองอีก